แต่เช้ามาเอาโชคเอาชัย ก็ตามรูปแบบแนวทางพ่อจ่อยพี่น้อง เอฟ ซี ที่นัดกันไว้เนาะ ก่อนหวยออกปล่อยที่เด็ดหลายคนหลายคนรอคอย จนจะเด็กลุกแต่เช้าพี่น้องมาหารถแต่เช้า มาเอา โชคเข้าบ้านแต่เช้าพี่น้อง เอฟ ซี โชคเงินมาเอา ส่งมันจ้ะ เกินขึ้นมากก็ได้ นี่พัดจังไดพี่น้องภาพเสียงชัดเจนไหม ภาพเสียงชัดเจนไหมสำหรับ ข้างหน้าช่องถ่ายทอดสด เป็นจังไดพี่น้องชัดเจนบ่จังได คอมเมนต์บอกแอดนะพี่น้อง ตื่นแต่เช้าก็กันนี่ก็ได้ ตื่นแต่เช้า ลุกแต่ดึก พี่น้อง เอฟ ซี ไปตลาดกลับมาพี่น้อง ไปตลาดกลับมากับพอดี พ่อจ่อยเพิ่น ก็นั่งเร่ง เลขสูตรของเรา สี่คู่เด่น สิว่าเลขสูตรอมตะ สามงวดติดๆนั่นแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ส่วนมากเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งทางโทรทัศน์เนาะเฮาก็เบิ่งบ่เป็นคือเพิ่นจังซี่นะพี่น้อง เพิ่นเบิ่งยามมื้อเช้าก่อนหวยออกจังซี่ล่ะ แล้วก็มันก็เข้าเราว่าซี่นะ มันก็เข้า โอ้เขาเจ้ามาถ่ากันแต่เช้าแล้วเด้อพี่น้อง โอ้ยบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องบรรยากาศยามมื้อเช้า บ้านพ่อจ่อยโว้เขามาจดเอาแล้วพี่น้องพุ่น ตื่นเช้ามาแล้วเขาก็มาจดเอาเลยใช่ไหม นั่น <laughs> พอแล้วบ่อยากออกกล้องแล้ววะ ตื่นแต่เช้ามาแล้วมันก็วี่วี่วี่มาคือกันแหละเราก็ได้ ธุรกิจแล้ววะ ธุรกิจของข่อยแล้ววะ บ่เฮ็ดหยังแล้ววะ ตื่นเช้ามาหาเลขอย่างเดียวแล้ววะ ธุรกิจรอบเช้ามาฮอดจะเขียนเขียนแล้วก็ไปต่อพี่น้อง ยามมื้อเช้านี่คนหลายพี่น้อง เอฟ ซี อยู่นี่ มันมันเบิดหมู่บ้านละมานี่พี่น้อง <coughs> ยามมื้อเช้า อดอัวกันอยู่นี่แหละ แต่อีหยังเป็นอีหยังอยู่นี่แหละพี่น้อง ตื่นแต่เช้าเลยติพ่อจ่อยเนี่ยพี่น้อง ตื่นแต่เช้า <coughs> ตื่นแต่เด็ก ลุกขึ้นมาเบิ่งโทรทัศน์ว่าซั่นแล้วว่าจักมันสูตรใดเด้อพี่น้องแอดเองตะกี้สมัยตะกี้น่ะเคยมีอยู่ ตื่นแต่เช้ามาฐานนั่งดักเอาอัน อยู่ในข่าวว่าซั่นแล้วว่า ก็สิเขียนเป็นตัวเลขหรือจังใดเป็นอักษรจังใดของเรานี่ล่ะเรามีสูตรของเราเนาะ สูตรไทยสูตรมันจังซี่นะพี่น้อง สูตรไทยสูตรมัน พ่อก็มาเปิดไฟหลอดนี่พ่อ มีไฟอยู่บ่หลอด จ้าจ้านี่เฮาก่อนแล้วว่ะ ผู้ใดก็ได้ได้แล้วก็ไปพี่น้องว่าซั่นแล้วว่ะ ได้แล้วก็ไปว่าซั่นแล้วว่ะ ได้แล้วบ่พะ ได้แล้วว่าซั่นแล้วว่ะ ไปละไปน้องแล้วว่ะ
เดี๋ยวด้วยเที่ยง
เราได้เราได้เราก็ไปกัน
เดี๋ยวด้วยก็
โอ้
เดี๋ยวด้วยกันเดี๋ยวด้วย
เราเรียบเรียนพอดีเราก็ไปซื้อ
ลืมเลย
เริ่มเรื่อยพอดี
เรียบเรียนพอดี
มาจอดซื้อหกโมงเนี่ยแม่งอะไรกูไปใช้วะ
เริ่มเรื่อยพอดีจีจังหวะเริ่มเรื่อยเลยจี
เมื่อเมื่อเอากระดาษมาเขียน ตัวยังไงแผ่นยังไง
เออ
แล้วตัวใดมันบ่สังเกต
อ๋อ
เลยนะ
ตั้งนั่ง เรียกตั้งกล้องนี้ดีกันพี่น้อง
เลขล่างอ่ะตัวมันคล้ายกันดีมันสี่สอง
ฮะ
เลขล่างตัวมันคล้ายกันดีสี่สอง
มือนี่ดิ
เออ
มันเป็นมันเป็นยังไงก็เลขมันก็เป็นนั่นนี่
อันนี้เป็นเลขห้าหกแปด หกแปดแปดหกแปดนี่ฮะ เลขบนเลยเนี่ย
อ๋อ เออ
ไอ้เขียนขนาดตัวใหญ่เลย
มันมาจากไหนก็เดี๋ยวสิเขียนให้เบิ่งนะมันมือเช้านี่เบิ่งลักษณะอะไรมันเป็นอะไรเลย
มันไม่สุดของมันเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะ ปากกาแดงพ่อไปใส่มัน
นี่แหละเอา
เอา
เอาเขียนให้กูกินเลยกัน
กาแฟก็จะละลาย
นี่เท่านั้นแหละ มีตัวไหน
แสดงว่า สองสี่สี่สองนี่อยู่แล้ว
อยู่
อยู่แล้วพี่น้องสองสี่สี่สอง
เลขล่างเนี่ย
เลขล่างอยู่แล้ว
อยู่แล้วเลขล่าง
เพียงแต่ว่าเลขบนผัดมาเปลี่ยนพี่น้อง <coughs> ผู้ใดบ่ได้ได้เบิ่งไลฟ์สดมื้อนี้พลาดเลย
เห็นไหมบอก
พลาด
ปานบอก
พลาดเลย
ปานแล้วตัวจริงเนี่ย
เลขมันคนละตัวเนาะ
อืม อันนี้เป็นเลขล่างแล้วสี่สอง
สี่สองนี่เลขล่างแน่นอน
เลขล่างเนี่ย
วันนี้เลขสี่ตัวไม่จะได้ไหนหรอกที่พ่อเบิ่งมือเต่า
เลขเลขที่ตัว
เออ
เดี๋ยว จากกากบาทเลย
ตามสายเลย
กากบาทเลยเออแล้วก็เอาขีดมาอีก
อ่า ขีดไม่อีก
ขีดลงไปอีกเส้นหนึ่ง
เดี๋ยวลงมาอีกเส้นนึง
เออข้างๆจะก็ได้ขีดมาอีกเส้นหนึ่ง
ขีดมาอีกเส้นนึง
อืม
อ่า
จานไปเลย ห้าหกเจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง
อะไรลงไปเลยสามตัว
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปดเก้าจบ
แปด เก้า
งานที่เท่านั้นแหละ
โอ้ จับตัวนี้ก็เป็นห้องย่ายอยู่นี่
อืมอืม
เป็นบ่
แม่น อืม ยังใช่เลย
ใส่ได้
แต่ว่าว่าอยู่เลย
ว่าได้ใส่ได้
เนี่ย
ว่าสดๆเลยล่ะเอาสดๆเลยมา
นี่แหละแอบแอบสดๆเลย
มานี่สมมติว่ามันมีเลขห้าพี่น้อง
อ่า
เลขห้า เลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้า เลขสูตรเราเด้
เล็กส่วนนี่แหละ
แต่ว่าเรานั่งเบิ่งนี่แหละเขาบ่ฮู้นำเราเนาะพี่น้อง
บ่รู้จักหรอกบ่รู้จัก
นี่ผู้เฒ่าโบราณแหละเขาเจ้าฮู้จักเขาเจ้าเบิ่งสูตรแต่สมัยตะกี้เนาะพ่อเนาะ
เออ แม่น
เขาเจ้าเบิ่งนำโทรทัศน์แม่นบ่
เออ
สมัยตะกี้ สมัยนี้ก็ใส่ได้แต่เราอะ ยุคสมัยนี้ก็กลับมาใส่ได้คือเรา <coughs> สูตรของเรา
บ่ใช่แดงได้มาสี่งวดล่ะ
เออ
นี่งวดที่ห้า
เออ
เอองวดนี้ก็ได้กินจักได้นั่น
มันกินยากอีกดิ
กินยักได้บ่บ่ยังได้กินเลยนั่น
ได้แบกเลย
นะ ตัดจนนี่บึ้มๆเลยแหละ
ฮะ
ตัดจนมันขึ้น เบิ่งเขียนมันก็ได้
เอา
ครับครับเขียนมันโตขึ้น
โอ้ยมามาซื้อลืมบังเงินมาเฮ็ดอะ
เฮ้ย มาใจเรายังมาเศร้าตัว
ตัดจนบึ้งหันจักเต็มบ่เต็มแต่ว่าเขียนนี่แหละนี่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 สูตร
นั่นพี่น้อง นี่มันเป็นแนวนี้เพิ่นสั่นแล้ววะ เออ
มาบอกไปเขียนบ่ ไฟฟ้าเราเขียนบ่
เออ
งวดงวดงวดลงมานี่ นี่ นี่แหละงวดนี้มันที่มานี่
โอ้มือนี้ของมือนี้พี่น้อง
เออ เออมือนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
<coughs> มือนี้มันจะได้มาแค่นี้เราวะ
มาที่มาที่อีกที่
อืม
อืม นี่แหละ
นี่ โอ้
มันเกิดจังซี่
เดี๋ยวเขาเอามาแบตก่อน
โอ้ เดี๋ยวผมแบกก็รีบไป
เอามาแบตให้เราก่อนพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้คือเลขสูตรพี่น้องเลขสูตรที่ประจอย
ร้อนๆเลย
เพิ่นอันขึ้นมาสดๆร้อนๆเบิ่งโทรทัศน์เขาก็ออกมาเยอะนี่ว่าซั่น
ร้อนเดี๋ยวก่อนเลย
<coughs>
กินกาแฟหัวกระสอบไม่ได้สวน
ได้เลขมาห้าตัว
เออ
สั่นแล้ววะ
มาหาตัวแล้วพี่น้องผมมีหลาย
เลขมาหาตัวพี่น้องถ้าเฮาวิเคราะห์ดีๆแม่นบ่ วิเคราะห์ดีๆ ตัวนี้ก็สิมา เป็นของคุณยายจังซี่นะ
แมนแมน
ตัวนี้ห้าเก้านี่ก็หกห้าเก้าหรือเก้าเก้าห้า หรือว่าเขาที่เขาตีกันไว้ตอนแรกก็คือหกห้าเก้าแม่นบ่
ทำไปไปนี่เออ
หกห้าเก้า
บ่ผ่าน
ที่เขาตีกันไว้น่ะตอนแรกน่ะพี่น้อง
เออ เออ
พี่น้องอย่าฟาวออกไปใส่มาใส่เลยพี่น้องอย่าเสียแล้วจับให้เบิ่ง
ข้าวเต็มที่เลย มันมีสูตรของมันอยู่แล้วแหม
ไม่สูตรของมันย้อนแบบสิ
นี่สูตรว่า
เออ
สูตรออกมาแล้วสี่งวดเลยเนี่ย
เออ
เขาทุกงวด
เออ
นี่มีงวดที่ห้าสูตรมัน
โอ้
เออ มันจะเบิ่งไปเรื่อยๆตลอดชีวิตเลยกันเนี่ย
เออ เออ
ตลอดชีวิตกินตลอดชีวิต
กินตลอดชีวิตเลย
นอกจากรัฐบาลเขาจะช่วยเห็ด
ไอ้ยะ
กองสลากเขาน่ะ
เออ
กองสลากเขาเขาจะช่วยเห็ด
เออ
เขาก็จะเบิดสิทธิ์
เอาสิเบิดสิทธิ์ดิ
เบิดสิทธิ์เลยคันเขาเห็นมาลักษณะนี้ ผ่าน
อืม
ไม่ต้องไปหาไกลหรอกตัง สิบห้าวันเราเป็นแสนสิบห้าวันเราเป็นล้านก็ได้
กลับหัวลงมาก็เป็นแปดหกเก้าเก้าหกห้าเอาง่ายๆว่าเลขเลขเพิ่นจับไปแล้วพี่น้อง เอฟ ซี จับไปแล้วจะได้แค่สาม สาม สามตัวก็จะเปลี่ยนเลขเปลี่ยนพี่น้องสามตัวเลขเปลี่ยนเด้อ สามตัวของพ่อจอยเพิ่นเอาง่ายๆว่าให้มาตอนเลขเจ็ดสี่หนึ่ง
เขียนในเพิ่นฟอร์มเลย
อ่านี่สิเขียนในเบื้องต้นแล้วอ่ะ
เออ เออ นี่แล้วแต่เพิ่นเบิกก็ได้
อ่า
เออ เดี๋ยววันนี้ตัวนี้มันสิมันกลับกันอยู่นี่แหละ
เออ
มันสิกลับเลย องค์กรตัวนี้แหละเลขสามตัวเลยตัวนี้แหละไม่ต้องเขียนไว้นี่เดี๋ยวไม่ต้องเขียนไว้นี่
เออ บ่ต้องเคลื่อนไว้ทั้งหมด
เอามานี่ มานี่วงแหวนตัวนี้เออ
เออ
นี่ที่เป็นแบบนี้
เออ
แล้วเขาก็กลับอีก หกห้าแปด กลับกลับอยู่นี่แหละไม่เท่านี้แหละ
เออ
เลขตัวเดียวกันแล้วล่ะเนี่ย
เออ
เนาะแค่นี้แหละ
อืม
นั่นแหละ กลับอยู่นี่มันเป็นเลขสี่คู่เลขสามตัว
อืม
เอ๊ะบ่ไม่เหลือ
นี่พี่น้อง
อืมก็กลับกันเอาเลย
นี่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 
เนี่ยตัวตัวเก่งๆมาล่ะตัวตัวนี้แหละเนี่ย
ตัวจริงๆสันละวะ
ตัวเก่งๆมาล่ะตัว อ่ะหกแปด
เอออันนี้เป็นชุดบน
แม่นชุดบนชุดบนอย่างเดียว
ไม่เกี่ยวล่างเพราะว่าล่างมันได้มาแล้วสองสี่
บ่มีล่าง บ่มีล่าง เออสองสี่สี่สองอะไรเลขล่าง นี่แหละของแท้ ตัวนี้แหละตัวเขาจะเป็นเงินเป็นคำตัวนี้เขาจะกินยัก
ตัวนี้เขาสิกินหนัก
หยุ่มอย่างเดียวเขาไม่ต้องสนกับมัน
อันที่เพจออกไปหลายๆตั้งแต่กับบ่แม่นก็มี เอาเรียกผู้อื่นมาจับแต่ว่าเอาหนาพ่อจอยไปใส่ก็มีจังซี่นะพี่น้องบ่แม่นเด้อ
อืม อืม
นี่นี่คืออันเฮ็ดกินสดๆร้อนๆเห็นกันจะๆ
แมนแมนสดๆร้อนๆเดี๋ยวนะ
เห็นกันจะๆพี่น้อง
ทำกินกาแฟบ่ปอมันลวกปากแหละ
อ
เอาสืดๆเลยเนี่ย
ม
ของแท้เลยเนี่ย
อ่า
อ่ะ ไอ้ที่มันเบิ่งรุ่น
นี่พี่น้อง
นี่เท่านั้นแหละ
รูปแบบแนวทางพ่อจ่อยเด้อพี่น้องเด้อ
เท่านั้น
ชุดสามตัวครับพี่น้อง เอฟ ซี จะเป็น
ผมว่าได้เฮ็ดสองตัวก็น้ำเนาะ
ให้สองตัวน้ำแน่
อย่างสองตัวเนี่ย
ให้สองตัวล่างน้ำแน่
นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้บน
บน
บนอย่างเดียว ตัวนี้บน อันนี้ล่างเด้อ
อ่า
อันนี้ล่างตัวใหญ่ๆให้เพิ่นเบิ่ง สองสี่ สี่สองนี่เท่าไหร่
อืม
ตัวนักลูกหกแปดเด็ก
ชุดบนจะเป็นหกแปด
เด้อชุดหลวงเนี่ย แต่มันตัวใหญ่เพิ่นเนี่ยมัน ไม่เท่าไหร่
นี่พี่น้องเอฟ
อ่า
ซี
ชัดเจนบ่
ชัดเจนบ่แล้ววะ
ชัดเจนบ่
โอ้แจ้งเป็นแจ้งชัดเป็นชัด
เห็นบ่
อืม
แดงจื้อครึ่ง
รูปแบบแนวทางพ่อจ่อยครับพี่น้อง
เออ
เอฟ ซี ชุดบนวันนี้ สามตัวก็จะเป็นห้าหกแปด
เออ
หกห้าแปดหกแปดล่างเม็ดเดียวก็คือสองสี่คือเก่าครับพี่น้อง
เออ
แต่ว่าเลขบนเป็นเลขสูตรชุดนี้ออกมาได้
หางวันนี้ละ
อ่างวันนี้สันแล้ววะ
หาชุดนี้ละ
โอ
เป๊ะเป๊ะเลยไม่มีเหลือ
้ มันไม่เหลือเลยจี
ไม่มีเหลือว่าหันกับเป๊ะ
โอ
อืม้
ห้าหกแปด
ว่าหันวางที่ผ่านมากันเลยหกสองเก้า
เออ
เก้าสองหก
เออ
ที่พนัน
โอ้
สองเก้าผ่าน
โอ
หกสอ้งเก้าผ่านสามตัว
เออ
ผ่านว่าเดียวได้คน เลขท้ายสองตัว
เออ